ผู้ใดที่รู้ทุกคำตอบบนโลก แสดงว่าเขายังเจอคำถามมาไม่มากพอ สิ่งที่หนอนเรียกว่าจุดจบนั้น คนทั้งโลกเรียกมันว่าผีเสื้อ ทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ต่างก็สวยงามในแบบของมัน เสียดายที่ไม่ใช่ทุกคนจะมองเห็น จะก้าวช้าแค่ไหนนั้นไม่สำคัญ ตราบใดที่คุณยังก้าวต่อไปไม่หยุด จงศึกษาอดีต หากอยากตีความอนาคต ผู้ที่หมายเคลื่อนย้ายภูเขาต้องเริ่มด้วยการฝึกยกหินก้อนเล็กๆเสียก่อน ชีวิตนั้นเรียบง่าย เป็นเราเองที่ชอบทำให้มันซับซ้อน เมื่อใดที่ท่านทำผิดพลาดแล้วไม่กลับไปแก้ไข นั่นแหละจึงจะเรียกว่าผิดพลาด ผู้ใดที่เดินบนเส้นทางแห่งการล้างแค้น จงขุดหลุมศพรอไว้2หลุม ความรู้ที่แท้จริงคือการรับรู้ขอบเขตแห่งความไม่รู้ของตน เลือกทำงานที่คุณรัก แล้วคุณจะไม่ต้องทำงานอีกเลยไปตลอดชีวิต เมื่อใดที่รู้สึกว่าท่านเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในห้อง ท่านก็ไม่ควรเสียเวลาอยู่ในห้องนั้นอีก เป็นการยากที่จะมองหาแมวดำในห้องมืด ทั้งที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีแมวอยู่จริงหรือไม่ แม้แต่เพชรยังไร้ประกาย หากไม่ผ่านการเจียระไน เฉกเช่นคนเราที่ต้องผ่านการขัดเกลาโดยอุปสรรคชีวิต มีเพียงคนหลักแหลมที่สุดและคนโง่เขลาที่สุดเท่านั้นที่ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง คนธรรมดาสามัญมักใฝ่หาสิ่งเหนือธรรมดา แต่ผู้เหนือธรรมดานั้นกลับใฝ่หาสิ่งธรรมดาสามัญ จงอย่าได้ลืมว่าเบื้องหลังของทุกรอยยิ้มนั้นแฝงไปด้วยคมเขี้ยวเรียงราย อย่าไปใส่ใจกับกองหิมะบนหลังคาเพื่อนบ้าน หากหน้าบ้านท่านเองยังไม่ได้เก็บกวาด ในยามพายุต้นกกแกร่งกว่าต้นไทร หากไม่ถูกสิงโตไล่กวดจนต้องปีนต้นไม้ ก็คงไม่ได้รู้ว่าผืนป่านั้นงดงามเพียงใด ไม่มีใครรู้ว่าดาบจะคมหรือไม่ ตราบใดที่ยังไม่ถูกชักออกจากฝัก ไม่มีใครทำคุณเจ็บใจได้หากคุณไม่ให้ความร่วมมือ และคุณจะเจ็บก็ต่อเมื่อคุณเชื่อว่าคุณเจ็บ ความจริงไม่ได้สวยงามเสมอไป ขณะเดียวกันถ้อยคำที่สวยงามก็อาจไม่ใช่ความจริง จงกระทำเรื่องยากขณะที่มันยังง่าย กระทำเรื่องยิ่งใหญ่ขณะที่มันยังเล็ก เปลวเพลิงที่สว่างไสวเป็นเท่าตัวนั้นก็มอดไหม้เร็วขึ้นเท่าตัวเช่นกัน ผู้ที่เอ่ยปากถามนั้นโง่แค่นาทีเดียว ส่วนผู้ที่ไม่กล้าถามจะโง่ไปตลอดชีพ